อสังหาริมทรัพย์เนี่ยเป็นโมเดลธุรกิจที่ผมมองว่าดีมากนะ เพราะว่ามันรายได้มันกึ่ง passive แล้วก็เงินมันเยอะเนาะแต่ว่าข้อเสียของมันอย่างเดียวเลยคือมันเสี่ยงครับสำหรับคนที่ไม่ได้มีความรู้ขนาดนั้นเนี่ยคุณ take ความเสี่ยงไม่ได้เนี่ยในเรื่องของ finance ในเรื่องของหนี้สินเนี่ยโอ้โหมันค่อนข้างที่จะเป็นปัญหารัดตัวคุณในอนาคตได้ถ้าเกิดว่าคุณก้าวพลาดสักนิดนึงถูกไหมครับยังไงก็ตามถ้าเกิดว่าคุณอยากที่จะได้ข้อดีของอสังหาริมทรัพย์ทั้งหมดแต่ว่าคุณไม่อยากที่จะรับความเสี่ยงเนี่ยผมอยากให้คุณรู้จักกับโมเดลธุรกิจที่ชื่อว่าการสร้าง digital asset ให้ตัวเองครับการสร้าง digital asset เนี่ยมันคืออะอย่างอสังหาอย่างเงี้ย asset มันคือสิ่งที่คุณเอาเงินไปซื้อเพื่อที่จะ produce income ให้คุณได้เรื่อยๆถูกไหมแต่ digital asset คือสิ่งที่คุณสามารถที่จะสร้างมันขึ้นมาได้จาก digital product แล้วก็ระบบการขายของมันครับซึ่ง digital product เนี่ยคือสินค้าที่ไม่ว่าจะเป็นไฟล์เป็นอะไรก็ตามที่เป็นของออนไลน์ครับคอร์สออนไลน์เป็นอีบุ๊กเป็นอะไรก็ตามที่คุณสามารถที่จะสร้างครั้งเดียวแล้วขายกี่ครั้งก็ได้ อันเนี้ยคือ digital product และคุณก็สร้างอีกอย่างหนึ่งก็คือระบบการขายครับอันเนี้ยผมเรียกว่า automated funnel ก็คือระบบการขาย digital product นี่แหละที่มันสามารถที่จะขายให้คุณได้ 24 ชั่วโมง แค่คุณมี 2 อย่างเนี้ยคุณก็สามารถที่จะทำรายได้จากมันได้แล้วครับและหลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ยคุณจะต้องเป็น expert ก่อนหรือเปล่า คุณจะต้องเป็นแบบ influencer มีผู้ติดตามเยอะก่อนหรือเปล่า ผมทำเงินก้อนแรกจากธุรกิจเนี้ยหลักพันบาทเนี่ยตอนที่ผมมีผู้ติดตามประมาณ10 คน 10 คนที่แปลว่าแบบ 11 12 คนอะเพราะ key ของธุรกิจนี้ครับมันไม่ใช่ว่าคุณเก่งขนาดไหน แต่ว่าคุณสามารถที่จะช่วยคนที่อยู่เลเวลก่อนหน้าคุณอะสร้างผลลัพธ์ให้มันเหมือนคุณได้จริง ๆ หรือเปล่าแค่นั้นเลย คุณเชื่อไหมว่ากับโมเดลธุรกิจนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณ position ตัวเองดีๆนะคุณสามารถที่จะสร้างรายได้เนี่ย6-7 หลักต่อเดือนได้เลยจริงๆนะ